สวัสดีครับ นาย Sorranat Wongkhamjan 680710136 นักศึกษาชั้นปีที่ 1 คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ วันนี้จะมาแนะนำอาหารจากหอชายสาม เป็นอาหารที่ชอบมากครับ หอชายสาม เรือนชายงามขอนำเสนอเมนูข้าวผัดแกงกะหรี่ในวันนี้ ซึ่งทั้งกล่องนี้กล่องใหญ่ๆกล่องนี้กล่องเดียว ราคา 35 บาทถ้วน แน่นอนครับว่าเราเป็นนักศึกษาแพทย์ เราเป็นเด็กในส่วนของส่วนวิทยาศาสตร์สุขภาพ เมนูที่เราเลือกพิจารณาจะนำมารับประทานในแต่ละมื้อ ก็จะต้องมีสารอาหารครบ 5 หมู่ แน่นอนครับ นี่ข้าวผัดกล่องนี้ประกอบไปด้วย อาหารหมู่ที่ 1 โปรตีนจากไส้กรอก หมู่ที่ 2 คาร์โบไฮเดรต ข้าวเต็มกล่องเลย หมู่ที่ 3 และหมู่ที่ 4 คือวิตามินและเกลือแร่จากผักและผลไม้ มีหอมแล้วก็ผักแครอทอะไรต่างๆเยอะ รวมอยู่ในนี้ หมู่ที่ 5 คือไขมัน แน่นอนว่า <laughs> ข้าวผัดต้องมีน้ำมันในการทอดอยู่แล้วใช่ไหมครับ ซึ่งวันนี้เป็นวันที่ 2 ที่ได้ลองข้าวผัดกล่องนี้ เมื่อวานก็กินวันนี้ก็กิน ก็เลยอยากจะแนะนำว่ามันอร่อยจริงๆ มันหอม แล้วมันก็มีความหวานด้วย เพราะว่าส่วนตัวเป็นคนชอบหวาน อะไรก็ได้ที่หวาน <laughs> อาจจะไม่ดีสำหรับสุขภาพแต่ดีต่อใจ อาจจะยังไม่ได้กินไปเคี้ยวไปคุยไปให้อาจารย์เห็น เพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองทำแล้วมันดูแปลกๆนิดนึง ก็เลยอยากจะมาแนะนำนะครับอาจารย์ว่ามันอร่อยจริงๆ โดยเฉพาะเมนูร้านอาหารตามสั่งของโรงอาหารหอชายเราอร่อยมากๆเลย มีผัก มีผลไม้ มีเนื้อแบบเน้นๆ สารอาหารครบ 5 หมู่แน่นอน และที่สำคัญคือคนไม่เยอะมาตอนไหนก็ได้ ใช่ครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ต่อไปก็จะเป็นคลิปการกินแหละ จริงๆ เพราะว่าจะอัดคลิปรีวิวโรตีฝั่งสวนดอก จริงๆอัดไว้แล้วตั้งแต่เมื่อวาน อยากจะมาแนะนำอีกทีว่ามันอร่อยจริงๆ แต่ว่าอัดคลิปนั้นไว้แล้วรู้สึกว่าถ้าส่งไปได้คะแนนน้อยแน่ๆ อัดคลิปใหม่คลิปนี้ <laughs> ดูดีขึ้น แต่ก็ไม่รู้ว่าจะได้คะแนนไหม ก็หวังว่าจะได้คะแนนเยอะนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ แนะนำอีกครั้งหนึ่งสำหรับเมนูข้าวผัดหอชายสามเรือนชายงามแห่งนี้ อาหาร 5 หมู่ ในราคา 35 บาทจุกๆ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ